สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Xbar42 ครับกับEP ใหม่นะครับก็คือใครเหมาะกับ Xeon บ้างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานเรื่องบอทเกมหรือว่าเรื่อง เปิดงานหลายๆแท็บเนี่ยจะเหมาะกับ Xeon ไหมก็เรามาดูกันนะครับผม ข้อที่1ครับXeon เนี่ยครับเน้นหาเงินนะครับ ใครที่เน้นหาเงินจากคอมพิวเตอร์ Xeon ก็เหมาะกับท่านนะครับผม เพราะหนึ่งเลยราคาของเขาถูกครับ ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ทั้งเมนบอร์ด CPU แล้วก็แรมเนี่ยถูกหมดเลยนะครับ ส่วนชิ้นส่วนอื่นเนี่ยราคา ตามที่เพื่อนๆหาได้เลยตามกลุ่มในเฟซตาม Shopee ตามศูนย์หรือเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองก็คือราคาทั่วไปนะครับผม เวลาเรามาทำเป็นเครื่องเครื่องนึงเนี่ย Xeon มันเลยได้ core และ thread เยอะในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ แต่ มันไม่เหมาะอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับ แต่ว่า frame rate ที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่าCore i หรือว่า Ryzen นะครับผม และที่สำคัญเลยก็คือควรจะแบบเน้นในเรื่องของการเปิดจอจำนวนเยอะๆนะครับ เช่นเปิด 10 จอขึ้นไป เปิดแท็บ 40 แท็บขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง การเปิดจอEmulator หรือว่าการเปิดแท็บจากเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะใช้ core กับ thread ของ CPU เนี่ยเยอะนะครับผม ดังนั้น Xeon จึงเหมาะกับงานพวกนั้นมากกว่านะครับผม ข้อที่2คือต้องเป็นคนที่ไม่ห่วงค่าไฟนะครับผม ค่าไฟแพงเท่าไหร่เราก็ไม่ห่วงนะครับ เพราะว่า Xeon ตัวหนึ่งนะครับ บางตัวกินไฟ 135 วัตต์ บางตัวเนี่ยกินไฟ 145 วัตต์ครับ สังเกตเลยว่าเยอะกว่าพวก Core i หรือว่า Ryzen นะครับ ก็เกือบจะ 2 เท่านะครับสำหรับ Ryzen ตัว 7600 5600 หรือว่าเป็นพวก Core i5 อะไรเงี้ยครับ ตัว Xeon เนี่ยจะกินไฟเยอะกว่านะครับ ข้อที่3ครับ ควรเป็นคอมเครื่องที่2นะครับผม สำหรับคำว่าควรเป็นคอมเครื่องที่2นั่นหมายความว่า เป็นคอมที่ใช้ในการหาเงินเท่านั้นนะครับ เพราะว่า คอม Xeon เนี่ยถ้าเราอยากจะ save ต้นทุนเนี่ยเราไม่ต้องต่อจอเมาส์คีย์บอร์ด ก็ได้นะครับ เราจะใช้การรีโมทเข้าไปคุมเครื่องจากคอมเครื่องหลักของเรานะครับ เป็นการลดต้นทุนไปด้วยข้อที่1 2คือให้ตัวเครื่อง Xeon เนี่ยมันทำงาน ของเขาไปให้อย่างเต็มที่ โดยที่เรา ไม่ต้องไปเปิดแท็บเพิ่มไปดูหนังไปดูซีรีส์ คือเราให้เขาทำงานของเขาไปเต็มที่เลยนะครับผม แต่ใครมี Xeon เครื่องเดียวแล้วดูหนังและดูซีรีส์ไปด้วย หรือว่าดูวิดีโอเล่นเกมไปด้วยก็ไม่ผิดนะครับ แต่ก็สำหรับใครที่อยากจะลดต้นทุนผมว่า ควรเป็นเครื่องที่2อ่ะน่าจะโอเคกว่านะครับผม 4นะครับก็คือต้องเป็นคนที่ไม่นึกถึงต้นทุนนะครับเมื่อขายต่อ เพราะว่า Xeon มันเป็นเครื่องสำหรับเฉพาะ ด้านเฉพาะทางนะครับ ดังนั้นต้องเป็นคนที่ต้องการเครื่อง จำพวกนี้ในการเอาไปใช้งานนะครับเราถึงจะขายคนพวกนั้นได้ แล้วก็ได้ราคาที่ อาจจะไม่ได้ถูกตัดมากเท่ากับพ่อค้านะครับ เวลาเราขาย Xeon นะครับ เราอาจจะขาดทุนไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับจากราคาที่เราทำเครื่องขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็คืออาจจะ ดูแล้วมันอาจจะเยอะแต่ว่าเราอย่าลืมว่าคอมเครื่องหนึ่งที่เราทำขึ้นมาโดยเฉพาะ Xeon นะครับเราใช้ในการบอร์ดเกมหาเงิน แล้ว ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะขาย ผมคิดว่าเราน่าจะคืนทุนแล้วสำหรับค่าเครื่องนะครับ ถ้าเราขายเครื่องไป 50% ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าทุนเราคืนแล้ว เงินที่เราได้จากมันเนี่ยก็ได้มาเยอะแล้วแบบเนี้ยนะครับก็ ดูแล้วก็ถ้าเราดูแล้วมันคุ้มค่ามันโอเคแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ขายไปเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับเรื่องของการขายเนี่ยมันไม่มีใครสามารถไปบอกได้นะครับความพอใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับผม ก็เป็น4ข้อหลักๆที่ ผมนะครับ Xbar42 นะครับก็ได้ คิดนะครับแล้วก็ น่าจะเหมาะสำหรับคน4ข้อนี้เลยครับคนที่มี4ข้อนี้คือผมว่า ก็ใช้ Xeon หาตังค์สบายๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปคิดมากนะครับ บางคนเขาคิดมากครับว่ากินไฟไหมเปิดได้น้อยจอแล้วไม่คุ้มอะไรเงี้ยบางทียิ่งคิดเยอะมันยิ่งไม่ได้ทำเงินจากตัวเกมที่เรากำลังจะทำหรือว่าจากคอมที่เรากำลังจะ นำมาใช้นะครับนะดังนั้นก็ ลองดูครับว่าเราเป็นแบบไหนบ้างนะครับอาจจะมี บางข้อที่เรา เขาเรียกอะไรเรา พอใจกับมันเช่นเราพอใจที่ใช้ Xeon ในการเล่นเกมก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ก็ เงินที่เราจ่ายไปผมมองว่าบางทีมันอาจจะไม่คุ้มค่าเราไปซื้อ Core i3 Core i5 Gen 13 มาเล่นเกมดีกว่านะครับ อาจจะอัดการ์ดจออะไรไปเนี้ยมันเล่นเกมผมมองว่ามันคุ้มกว่าแล้วแถมเรายังขายได้ ราคา มือสองก็อาจจะไม่ได้ตกมากนะครับนะถ้ามันยังไม่ได้ผ่าน อายุการใช้งานไป นานอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะเครื่องมันยังใหม่อยู่ใช่ไหมประมาณนี้นะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยครับ Xbar42 นะครับผม ใครที่มีข้อสงสัยในการ ทำเครื่อง Xeon นะครับสามารถปรึกษาได้นะครับผมอาจจะไม่ได้รู้ไปทั้งหมดนะครับแต่ก็ พอที่จะแนะนำ บางชิ้นบางส่วนได้ส่วนเพื่อนๆจะซื้อจากแหล่งไหนก็ อันนั้นก็ตามแต่ สิทธิ์ของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครไปบังคับให้เพื่อนๆซื้อ นั่นเองนะครับ อยู่ที่เราความพร้อมของเรานะครับผม ฝากร้านไว้ด้วยครับ Xbar42 ครับใน Shopee ครับ ฝากช่อง YouTube Xbar42 ไปด้วยไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ หาความรู้เกี่ยวกับ Xeon ก็สามารถมาปรึกษาสอบถาม ผมเนี่ยจะเน้นการโทรนะครับผมไม่ได้เน้น การพิมพ์เพราะว่า ผมว่ามันพิมพ์นานอ่ะบางคนปรึกษาแบบ2 ชั่วโมงก็พิมพ์อยู่เงี้ยมันเหนื่อยนะครับดังนั้นโทรมาแป๊บเดียวนะครับจะได้ รู้แล้วก็จบไปเลยในเรื่องเคสของคนคนนั้นนะครับฝากช่องด้วยครับ Xbar42 ครับ ขอบคุณครับ